ภารกิจมื้อนี้คือพาน้องซินดี้มาอาบน้ำซินดี้สวัสดีครับหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยแล้ว น้องชื่อเด็กหญิงซินดี้ ลืมถอดลืมถอดข้อ ถอดข้อก่อนนะอึ๊บนี่มากระมัง ซินดี้เดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำอุ่น พี่น้องเลยว่าก่อนเฮ็ดอะไรอย่างอื่น ต้องอาบน้ำแห้งซินดี้ก่อนนะเป็นน้ำนะครับผมเดี๋ยวสักหน่อยสิ อาบน้ำซินดี้เสร็จก็จะเป็นอาบน้ำอลิสอย่าบังกล้องป๊าป๋าสิล่ะมามานั่งนี่มานั่งนี่อ่ะนั่งลงนั่งลงนี่
เริ่มมึงนี้ก็ได้
อ่ะนั่งลงนั่งลง
ลื่นจังเลย
มันลื่นนะระวังมันลื่นนะ
ขอดู
เนี่ยช่วยป้าป๋าทำนี่โอเค
โอ้ยฟองตก
อ่ะ
น่ารักอะฟอง
น่ารักไหม
น่ารักฟองนะ ฟองน่ารัก
นี่
ของเล่นฟอง
อย่าให้เข้าตาน้องนะ
ครับ
นี่เอาลิ้นเอามาลงตรงเนี้ยโอเค
ป๊าป๊าห้ามให้ใส่ตาน้องแมวนะ
ครับ
ใส่ตาน้องหมานะน้องหมาจิบตา
ครับ
หมาไม่เห็น
น้องหมาจะเจ็บตาเนาะ
โอ้ ป๊าป๊าฟอง
ฮะ อ้าวฟองเข้าตาน้องโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ไม่ใช่จมูก
เออไม่ไม่ต้องไม่ต้องจับตาน้องนะเดี๋ยวป้าป๋าทำตรงนี้
ทำหัวมันนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันถือ
อ่าฮะ
ตาน้อง
อือฮึ
โอ้เหนียวจังเลยน้องเนี่ย
อืม
โอ้น้องน้องมันเด็กมันน้องจะเด็กแล้ว
น้องตัวเล็กๆเอง
น้องตัวใหญ่ทำไมไม่มีตัวใหญ่อะ
ฮะ
ทำไมน้องตัวทำไมน้องไม่ตัวใหญ่ทำไมน้องตัวเล็กอะ
น้องยังตัวเล็กน้องยังไม่ตัวใหญ่เลยน้องเพิ่งสี่เดือนเองห้าเดือนเอง
ใช่ เอาเหรอ
ใช่ครับ
น้องน้องไม่ได้น้องไม่ได้อาบน้ำเป็นแชมป์เรือแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ยเล็บมัน
อาบเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้องลิศต่อนะโอเคไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ว่าเดี๋ยวว่าว่ามันถูกว่ามันว่าโยเขือ อาบน้ำแล้วโยเขือเอาขี้ขี้ตมเอาขี้ตมมาใส่
อะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยน้องลิศเนี่ย น้องลิศพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้ไว้ ล้างหน่อย
อือฮึ อ่ะเสร็จแล้วยืนขึ้นก่อนน้องลิศยืนขึ้นก่อนเดี๋ยวป้าป๋าเทน้ำทิ้งก่อน
โอเค
เดี๋ยวนะป้าป๋าเทน้ำทิ้งก่อน อ่าโอเค
เออ
เอาเอาเอาฝักบัวมานี่นี่เอาฝักบัวดำๆมา ไม่นี่ตัวเนี้ยเออโอเคโอเค
มามาเริ่ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป้าป๋าทำเอง
รู้ทำไม
มันร้อน <coughs> มันร้อน
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยต้องอันนี้ป้าป๋าต้องทำน้อง งั้นจับตรงนี้เออจับไว้จับไว้อย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวช่วยป้าป๋า เอาลงอีกอย่าเอาขึ้นสูงอ่าโอเคโอเค ไม่ไม่ต้องขึ้นสูงนั่นแหละนั่นแหละ วันนี้น้องลิศช่วยป้าป๋าอาบน้ำน้องซินดี้ โอเค เดี๋ยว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 ล้างหน้าล้างตาให้น้องก่อน สมัครน้ำเหรอลูก
ตัวล้างน้องนางหนักหนามา ต้องนะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ อ่ะอีกรอบนึง อีกรอบนึงโอ้โอ้เปียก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  เดี๋ยววางก่อนวางก่อน โอเค อ่ะอีกนิดนึง โอ้ยเอาลงอีกอย่าขึ้นสูงเอาขึ้นสูงโอ้ โอเค thank you เดี๋ยวปิดฝานี่ก่อนปิดปิดน้ำเลยปิดน้ำ
โอเค
โอเค thank you ขอบคุณครับ
หนูล้างก่อน
อ่าล้างน้ำโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปเช็ดตัวเดี๋ยวเราไปเช็ดตัวน้องซินดี้ก่อนครับพี่น้องโอ้เหมือนแต่อลิสมาอาบน้ำ น้อง ซินดี้ซอยเดี๋ยวเราไปเช็ดตัวกันครับ อ่ะมานะครับอันนี้ก็โฮมผา
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับผม
ป๊า ต้องเข่าให้
อ๋อน้องลิสเอาข้าวให้น้องกาฟิลเหรอ
ใช่มันมีข้าวมีข้าว
โอเค
เขาเลยหลาน
เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเช็ด เช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดขนของซินดี้นะครับผมมาตามมา อืมมื้อนี้ ภารกิจอาบน้ำมามาเรียบร้อย
โอเคครับพี่รอน
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เอาน้องซินดี้เอาน้องซินดี้ มาเออ <laughs> เอาน้องซินดี้มาเช็ดตัว
มามา
ไม่ไม่ไม่จับไม่จับผมว่าป๋าปล่อยไปตรงนี้แหละโอเค
มาแล้วเหรอ
ครับผมไปตรงนี้แหละ
ของป้าป๋าเหรอ้
อู ครับผม
ป้าป๋ามันจะแก้กลมแล้ว
อะไรจมเหรอ
ไอ้ไอ้บัวเนี่ยไอ้บัวดอกหล่นต้นไม้
หืม
แก้เต็มแล้ว
โอ้เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน อยู่บ้าน กับลูกกับหลาน น้องซินดี้เด็กหญิงซินดี้อายุ น่าจะห้าห้าขวบแล้วนะครับห้าขวบแล้วห้าเดือนห้าเดือนนะห้าเดือนห้าเดือนมันห้าขวบ ครับผม เด็กหน่อยกับยูเรียนพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนมาได้โอ้โอ้โอ้โดนกระเป๋าไปก่อนพูดไปหัวต้นไม้พูดเออ จะไม่เด็กแค่ซอย มาแต่เห็นอย่างเห็ดกัดซอยเบิด บุญไป โอ้โอ้ตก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 
ล้างรถกันละ
ครับอย่าเห็นมาโดนมาป่าเด้อผมไปทางคุณ
ล้างรถกันละ
ครับ
โอ้รถกวาดมาเนี่ยใช่ปะรถเพื่อน
เดี๋ยวได้มาได้ผมครับผมได้ได้มาเรียบร้อยแล้วทำการสกรรม
อ๋อ อันนี้ทำไมอร่อยจัง
โอ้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 
โอ้ย
ได้ขน
นั่นยังโอ้ยเปียกเปียกหนาวหนาวโอ้เก็บ
เอาหันทางใหม่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ มา ซินดี้ อะไรไปกินข้าวไปเร็วๆ
แต่ใช่น้ำเนี้ย
เอาก็มาสิมายืนตรงนี้นี่ เนี่ยโอเคนั่นแหละเดี๋ยวจังจังหน่อยก็หอยคิ้วน้องฤทธิ์อาบน้ำ
อ่าน้องจีดี
แม่ทำอย่างเงี้ยทำเบาๆทำอย่างเงี้ยทำเบาๆ
อ่า หนูทำให้หนู
อืม
ทำเบาๆ ทำเบาๆเหรอ
ครับ
แม่ทำเบาๆ
แต่แม่อยากเฮ็ดน้ำพี่น้องเอ้ย นะเดี๋ยวป้าป๋าอันนี้ป้าป๋าจับเอง เนี่ยตรงนี้จับคนน้องเบาๆหน่อย โอเค
ร้อนจังเลย ร้อนจัง กัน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 
คู่ปรับกัน คู่ปรับกัน อยู่ไกลกันบ่ได้ ยาย นั่นเห็นไหม แผลขนหมานั่น
ใช้คุณหมาอะไร
อืมน้องลิศไปกินข้าวรอนะ เดี๋ยวป้าป๋าไปตามไป แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องอะ <laughs> ขยับมาลูกอย่ามาก่อนวายหัวด่วนหัวด่วนหัวด่วน อ่า ผลมาแล้วกำลังสวยกำลังสวย ทั้งหมาทั้งแมวครับ ทั้งที่อาบน้ำพร้อมกันในจนวินมื้อนี้อาบหมาก่อนเดี๋ยววันหลังอาบอาบน้องแมวนะครับ แต่น้องแมวจะเลี้ยงนอกบ้านน้องหมาจะเลี้ยงในบ้านครับเลี้ยงในบ้านน้องกันบ่ได้มุน บ้านมุน เพราะดื้อแห้ง ปีนป่ายนั่นนู่นนี่ แต่หมาก็ ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดล่ะ แต่แมวจะปีนป่ายนั่นนู่นนี่ก็เลยบ่ได้เอาเข้าบ้าน เนี่ยขน ขนน้องร่วง หากเขาเป็นต่าง อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี เอาสิ cover เพลงนี้พี่น้องอยากสิฟังบ่ผู้ใดอยากสิฟังเม้นเข้ามาได้เด้อครับ แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี เจ้าเสียน้ำตาหลายปี เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ กำลังซ้อมกำลังซ้อม ผู้ใดอยากสิฟังเพลงนี้นะครับ อยากให้วิเชียร cover เพลงนี้ก็เม้นเข้ามาได้เด้อนะครับ สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย อิหยังล่ะ <coughs> กำลังซ้อมกำลังซ้อมบ่ทันเป๊ะอยู่ เดี๋ยวสิ cover ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ต้องเหน่งต้องเหน่งต้องเหน่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสิแล้ว <laughs> ต้องเว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่เพราะหลานมาอยู่นำก็อยากหัดให้เว้าภาษากลางแหน่เว้าภาษาไทยก็เลยติดเว้าภาษากลางกับหลานนี่ก็เว้าผิดๆถูกๆนี่ล่ะ <laughs> แฮ่งบ่ค่อยถนัดอยู่ เดี๋ยวนี้เลี้ยงแมวสามตัว เลี้ยงหมาตัวหนึ่ง เลี้ยงคน คนหนึ่ง คนน้อยล่ะ อลิสนั่นล่ะ <laughs> ดื้อคักดื้อแน่พี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเราเราจะมาหวีขนกัน อืม หวีแรงแหน่เพิ่นก็เจ็บ ต้องหวีค่อยค่อย ลางเทื่อก็หลอยแรง ผู้เฮ็ดให้นี่ก็ร้อนแล้วนี่
ป๊าป๊า
ครับผม
ให้จังนะ ฮะ
หวีขนซินดี้
เบิ้งนี่
ใช่ อู้ไปอาบน้ำได้แล้วไป
ป๊าป๊า
ครับ
ดูนี่น้ำเหี่ย
ใครทำเหี่ย
ไม่รู้
โอ้ใครทำเหี่ย
ตรงที่นี่เหรอ
น้องซินดี้อะไร น้องซินดี้อยู่ตรงนี้ น้องซินดี้จะทำเหี่ยได้ยังไง น้องลิแหละทำเหี่ย
ฮะ
น้องลิแหละทำเหี่ย ไปเช็ดเลย
หนูหนูจะนั่งหนูจะกินตั้งแต่แล้วมันมันกินไม่ได้เลยมันนั่งไม่ได้
ทำไมหรอ
มันมันว่ามันเปียกแล้วอ้าวที่นี่ดีอ่ะ
ก็เปียกก็ไปนั่งตรงอื่นสิ
แจ๊ะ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 
ไม่อย่าทำน้อง ไปนั่งตรงอื่น ไปเร็วๆ
ขอบคุณครับ
ซินดี้อยู่ดีๆลูก เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ววันนี้ภารกิจน้องอาบน้ำน้องซินดี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมไว้พอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้น้องเสร็จแล้วบ๊ายบาย